นี่แหละเจ้าของโครงการตลาดสีเขียว หัดทิ้งขยะมันเป็นที่เป็นทางหน่อยนะ ตลาดฉันสกปรกหมด
คุณจะไปไหน
ฉันจะกลับบ้าน คู่มั่นรออยู่
คุยกันก่อนได้ไหมครับคุณเดือน
นายมีสิทธิ์อะไรมาบังคับฉันฮะ คิดว่าเป็นเศรษฐีลูกชายท่านทูตแล้วจะใหญ่คับฟ้าบังคับให้ฉันหันซ้ายหันขวาได้ตามใจชอบอย่างนั้นเหรอ
ผมไม่เคยคิดแบบนั้นนะ
ถ้ามันจริง
นี่คุณเดือน ที่ผมมาเมืองไทยเพราะว่าผมหนีการแต่งงานกับเบ็ตตี้มานะ เรื่องระหว่างผมกับเบ็ตตี้มันเป็นความต้องการของพ่อผมผมไม่เคยรักเบ็ตตี้นะเดือน งานแต่งงานสำหรับผมมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าเจ้าสาวของผมไม่ใช่คุณ
เจ็บด้วย
แปลว่าแต่งงาน
ไม่บอก
<laughs>
จอร์จไปไหนมา
ผมไปเดินเล่นมาครับ
ไม่จริงอะ โกรธเจ๊ใช่ไหม
เปล่าครับ
จอร์จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จอร์จต้องเคลียร์ปัญหาระหว่างเราให้จบนะ
ไม่มีอะไรจะต้องเคลียร์แล้วล่ะครับเจ๊
ไม่มีได้ยังไงก็เบตตี้สิ ไปถอนมั่นซะเจ๊ไม่ชอบ
พ่อผมไม่ยอมครับ
แต่จอร์จต้องทำ ถ้าจอร์จยังอยากรักษาลูกในท้องของจอร์จไว้อะ
อีทองจริงๆเหรอว่าหมวย นางแหนมมังลูกมาจากไอ้ชัยนะไม่น่าพักนะคะคุณนายขา ยิ่งอะไร ฮะ
เปล่ามาม่า
ยิ้มออกเป็นอย่างเงี้ยแล้วบอกไม่ยิ้มหนีหมั่นไส้นี่หมั่นไส้นะ ทางสะดวกอะหมดคู่แข่งแล้วนะคะคุณตี นี่แน่พูดมากจังเลยเนี่ยจกราคาของไปเนี่ยมาเนี่ย อังแน่นะถ้าราคาถูกกับตลาดเรานะการหลอกจังเอาไว้ อ่าเนี่ยแล้วมาอันแน่นะ ถ้าอันแน่ถูกกว่าตลาดเรามากๆนะการหลอกป้อยเสียเอาไว้เลยนะค่ะคุงดอกอ่ะคุงนายอ่ะ อืมไปทางนี้เลยค่ะเจ๊ปังทำมาไปทางนี้ ฮะ หกยิ่งเหลวเนี่ย หกยิ่ง อ่ะ
ครับมา
มา เท่าไหร่
เท่านี้มาม่าร้อยแปดสิบครับ อยู่ นี่ถุงเท้ามาม่าเสื้อ่
ฉัน อยู่นี ที
มาม่าเป็นไร
่รักจ๋า
อาทิอาทิคอยมาอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ
เอ้าแล้วมาม่าจะไปไหน
อย่าเซาซีนะดูที่ของจบจบ
ในดารา คือทางฉัน
เธออยู่ไหน ให้ฉันเห็น เป็นสำคัญ
ที่กลางใจ เธอนั้น คือฉัน
สวัสดีครับ
สสวัสดีค่ะ
ครับผม
อยากไล่แผงที่บอกนะคะเพลงนี้ค่ะไปฟังสักแผงหนึ่งนะคะ
อ๋อ อ๋ออยู่อยู่ทางกระบะเซลล์เพลงอมตะด้านนู้นเลยอะนะครับ
ทางนู้นนะคะ
ฮะแต่แต่แผ่นนี้ไม่ทราบว่าจะหมดหรือยังนะครับ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปดูเองได้ค่ะ
อ๋อครับ ครับ ครับครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เออ
คุณไว
นี่คุณผู้ชายของเราก็ไปซื้อถังสังฆทานถึงไหนกันนะเนี่ย
ถึงร้านเทปค่ะ
จะบ้าเหรอร้านเทปไหนล่ะ
ร้านนั้นค่ะ คุณนายคะแต่ที่นี่เป็นที่ห้างนะคะ
ห้างก็ห้าง
ไม่ได้ค่ะคุณนายคุณคุณนายคะในสถานการณ์แบบนี้เราสามารถเอาเพลงนั้นกลับมาใช้ได้นะคะ
ดูมันดูมัน
คุณนายคะยิ้มเธอที่เธอ
น่ายิ้ม
ค่ะ
ไม่คิดว่าคุณวายยังจำเพลงนี้ได้
ผมจำได้แน่ เพราะนี่เป็นเพลงโปรดของผมเลยนะ
ว่าก็เหมือนกันค่ะแต่เพลงเนี่ยมันเหมือนเดิมนะคะแต่ใจคงสิคะเปลี่ยนไป
ไม่ไหวแล้วน้ำต้มเจ
ซีดีครับคุณยังไม่ได้จ่ายค่าซีดีครับ เฮ้ยหูดูดิเพลงของเศรษฐาขายไม่ออกเลยอ่ะ
เออว่ามันเหลือเต็มเลยเนี่ย
มีเป็นตั้งเลยโอ้โห
เออ
โห เพลงคนแก่อย่างเงี้ยแหละ ขายไม่ออก เป็นตั้งเป็นตั้งตั้งเลยเนี่ยโห น่าจะมีเพลงวัยรุ่นบ้างนะ
อืม
นายเขาร้องเพลงวัยรุ่นบ้าง
เอ๊นี่
คุณหยุดแล้วหยุดหยุดเดี๋ยวหัวแตกเฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวหัวแตก
ตายตายตายวันนี้ตายแน่ ตายแน่เลยตายตาย
ตายแม่ก่อนเลยช่วยพ่อหน่อย
แม่ตายแม่แม่พอเถอะค่ะแม่พออะไรนี่อยากจะเข้าข้างพ่อแกอีกเหรอรู้ไหมพ่อแกเนี่ยมันกำลังนอกใจแม่อยู่
โอ้ไม่จริงนะคุณไม่จริงโอ้ย นี่ คุณเข้าใจผิดเราเจอกันโดยบังเอิญเอาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้เลย
นี่แน่
โอ้ยโอ้ย
สาบานสาบานไม่ต้อง
คุณนายหยุดเกินค่ะคุณนายหยุดหยุด เดี๋ยวนะคะคุณนายคะคือ ที่ลุงเท่งทำนายไว้มันจะเป็นความจริงคะ
เสาทับศุกร์ราหูเข้าใกล้ปัตตนิ มีเกณฑ์จะเสียของรัก อะไรที่คุณนายได้มา จะโดนแย่งคืนกลับไป
แม่นมาก
อะไรเหรอคะแม่
สงสัยว่าแม่จะต้องไปสะเดาะเคราะห์ตามที่ตาเท่งมันแนะนำซะละ โอ้ยโอ้ยพ่อเป็นไรอ่ะโดนลิ้นชักหรือเปล่า
เออไม่ทราบค่ะแต่ตอนนี้พ่อชักใหญ่เลยค่ะแม่
ฮะ
พ่อโอ๊ย